สบายดีป้าลุงสบายดีวัดสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับบ่าวต้าคือเก่า มา เยี่ยมยามมีน้อย มาแต่ในเมืองกับเขาบ่าวดุยไปกับทันหันเนาะเพิ่นไปเวีย ป้า คลิปแรกแล้วบ่นะ ที่เห็นสบายดีป้าลุงนี่คลิปแรกบ่นี่ เอามาเล่นพี่มา ป้ามาเล่นพี่ สบายดีป้าลุงใช่
โอ้ยก็อยากบ่กิน
ป้ามานั่งเล่นพี่ พี่พี่พี่ พุ่นพุ่นนั่นสวัสดีป้าลุงมึงดู สวัสดีป้าลุงมึงดู ฮะเป็นยังนะ
แม่ แม่หนึ่งข้อ
ยังพอเบิ่งมึงนั่งนั่งนั่งเอาเอานั่งทำไม อยากกิน เอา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 เบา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 ใจเย็นเย็น
อ่ะกินก็กิน
ใส่ กินหมากไม้ กินหมากไม้อย่างเงี้ยขนมมากินขนมบ่ เออ กินแอปเปิ้ล เอาลูกนั่งดีๆมาแม่
โอ้ นั่นนั่นเอาหมากตัวนั้น เปลี่ยนให้หมอดูหมากนะตา
ฮะ
นั่นเปลี่ยนกับหมากนะดู
อันนี้หมากนี่ หมากยังนี่ หมากสังอันนี้ มานั่งนี่ มา นั่งเล่นน้ำกะทิ ไปเบิ้ง เอ้โอ้ยบ่กินตัวนี้ นานๆทีเดี๋ยวมาเยี่ยมมีน้อยไปเลยเอากับ ตั้งแต่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตั้งแต่น้องมอสไปซอยอันเกี่ยวเขาเนี่ยเจอเยอะ ตอนนั้นสีขาวน่ะ มือกองใหญ่ เมียบ่สบายตั้งแต่พูดมาหากระเซาบางลังนี่ ว่า จนน้ำหนักลดหลายโลเลย เมื่อยแห้งฮะ
บ่ได้นอนบ่
โมมันอดนอนเลยพอนอนดึก ใส่กินนี่เอาเบิ่งสิแกให้
แกได้
กินบ่เบิดบ่ก่อนหรอก
ใส่อ้า จิ้มดู
น่ะ
เฮ้ย
แซ่บ
<laughs> แซ่บพอ
ข้าว
อยากกินบ่
บ่แม
จี้
แซ่
่น
เล่นบ่แซ่
เอากับบ่ค่อยมีเวลามาจนจนเท่ามีน้อยแล้วเกี่ยวเขา
มันน่ะ อยู่นอนบ่
ช่วงนั้นก็ ลุยซอยลุงบอยจนแล้วเฮาบ่ได้มาซอยมีน้อยเลยตั้งแต่พุ่น
อืม
เฮาก็ซอยตั้งแต่
เฮาแล้วก่อนลาวอยู่บ่หรือเราแล้วก่อน
แล้วก่อนแล้วแล้วก่อน
แล้วก่อนบ่
ลุยซอยลุงบอยตั้งแต่เกี่ยวมือแรกจนฮอดมือสุดท้าย จน จนเท่าบ้านนี่จังได้มามามื้อนั้นกับลุงบอยบ่เห็นน้องมอดน้องมอดไป ไปหาหอย
เอาให้เดือบ่
ได้หลายเยอะ
ไปไปใช้เอาให้เดือ
หอย บ่ทันเลย
บ่มีน้ำมันไหล
<laughs> น้ำลายครับบอกไปเยี่ยงเอากลางคืน
แล้วไปหาหอยเดือ
บ่ หาหอยเชอรี่ แซ่บเยอะ
น้ำมันลึกพี่น้ำมันเพียงพี่
ฮะ
ลุยน้ำมันเลยหมุดเอาเลยโอ้ม่วน
เนาะ
อ่ะ
คันฮ้อนๆน่ะคืออยู่
แม่
โว้ยน้ำ <laughs> เย็นเย็น
น้ำเลิก น้ำ
น้ำเลยหันลงไปปากกาหน่อยลึกแล้วขนาดแถวคอไม่ได้พี่เพียงคอพี่หาหอยน่ะ
อ่า มากลางนะขอโทษ
เลี้ยวหาฟันเลี้ยวหาให้หลักหมุดลงเอา
เด้อ
หัว
มากลางนะขอโทษ
เอาสีคือ
เขาหากระจกใหม่
ยกใหม่ไปนะ
มันบ่ท่วมแล้วหัวท่วมราคานี่ผมยัง
เออ คือช่วงเนาะขี่รถที่ขี่รถจักรในคันนั่นเนาะ
แม่น
ช่วงเขาจกเนาะ
ตอนเขาเจ้าจกใหม่เลย
ได้เล่น
เนาะ
แม่น ปตีน้อยก็หากับไข่แน่พุ่นเอ้ย มื้อก่อนน่ะก็ว่าสิมาแล้วพัด ลูกบ่สบายเข้ามาแต่บ้านโพนนะเนาะมื้อน่ะ จนเตรียมซื้อขนมมาบักหลายเลยซื้อขนมซื้อลูกซุ้มลูกซีนว่าสิมาฝากมีน้อยพัด ลูกสาวบ่สบายพาไปหาหมอมื้อน่ะฉีดยาเข็มหนึ่ง ดิ้นสักจนแหล
เอาบริษัทยาวัคซีนดิ
มันเจ็บมันไหฮะ
บอกบริษัทยาวัคซีนบอก
บ่หนูน้อยบ่ได้ฉีด
น้อยโพดเถอะเนาะ
หาก็เจ็ดเดือน
เขาก็ไปสีดให้แหละ
ไม่ฉีดต้องขาอย่างไม่ได้เลย
เออ
เออไม่ขาต้องขา
ฉีดบ่ให้บ่
ฉีดแล้วเช้า
เออ
คนคนดื้อเนาะคนโหดอยู่แล้ว
อันนั้นยังน้อยๆ
มี มีน้อยก็สีคือกันบ่
สี่สองขับสองเกม
มือเดียว
นี่
โอ้
อย่างได้เลย
กินบ่ ฮะ มากี้อ่ะกินไม่หมด
ไม่
นี่ในขนมนี่
เอออย่า
ชิมมึงดูแซ่บอยู่บ่
ไม่ ใช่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 
มื้อนี้ก็เอิ้มมื้อนี้ก็สิไปเบิ่งเขาเจ้าเตะต่อ
เมียนว่า
เตะบ่เป็น
สี่โมงผู้ใดเขาตีนะ
เออสี่โมงจักหน่อยเขาก็เตะแล้ว
เอาไว้
ใช่หมมึงเสียนั่น
ฮะ ไปปักสองนะ
อืม
มื้อหน้าสิไป
อืม
แม่เอ้ย มื้อมื้อหน้าจังสิไปคุณแม่เอ้ยเพราะว่า
เอามามาให้อ้ายกินแหน่
มันค่ำเลย
เอามาให้อ้ายกินแหน่มีน้อย
สามโมงแลงนะ
เอามาให้อ้ายกินได้ไหม
ไอ้แม่นแน่ ไอ้แม่นแน่ นี่เอาหมากนี่ไอ้แม่น
บอกกูอยากกินหมากนะพวก
หมากอะไร
ไอ้เปิด
แอปเปิ้ล ไอ้แม่นเนี่ย
เอามา มันไอ้เปิดมีหินไปยังนี่
บ่มี
<laughs> เอาไม่ผิดทีนี้
ยังสะอันนี้
บ่มี ห้อยกัดมีน้อย
โอ้โห
โอ้ยโหเนี่ย
กินได้มั้ย เอาขนมไปกินหมูเบิดจ้ะ
โอ้ยคือจะซื้อขนาดไอ้แม่นายคิดมากนะกะยักษ์
เขาน้องๆกับเพิ่นนั่งเล่นอยู่เรื่องขนาดเฮาลงมานั่ง
แม่ไปสนานแห้ง
เป็นเด้ เลยลงมานั่งเล่นอยู่หลุมพวกเขาน้องมอส
ตอนนี้ยังส่งเบ็ดอยู่
เป็นอะไร
อ๋อต้องยิ้วข่าว
เจ้านะ
เล่นไปซื้อพี่กันนะกะ
เออ
ห้านได้ก็ขายนะนี่
ได้กินขนมน่ะ
งานลงถึง บ้าบุญ
อ๋อมีบ่ในนี่นะ
กินมึงดู อ่านอ่านไปก่อน
ประวัติ นี่นะ
ตู้ตะไคร้ ใหญ่ไหม
นี่นะมันตกบ่ได้ถึงนะ
อ้าว โอ้ยบ่เอาบ่เอา
มันทางห้องกามันอยู่
เอาไหมน่ะมันถือขี้ดินน่ะ นี่น่ะ
อ่ามันเต็งกามัน
มันถือขี้ดินนะ พี่เอาหน่อยไหม ถือบดีมันตกปัญหาย <laughs> ใครอยากหาย นี่หน่อยเอ้ย ยอมแสบ
จอมซน
โอ้กล่องหนัก
เอาก็ตั้งแต่ข้าวพุ่นแหละบ่ได้เห็นกันกับเขา
แต่ข้าวเกี่ยวข้าว
แม่นแต่ข้าวเกี่ยวเขาเพราะว่า สามีเพิ่นบ่สบายเด้ต้อง พาไปรักษาตัว เราก็ต้องแบบ แม่ตาเพิ่นก็ยากหลานเนาะค่ำเพิ่นจั่งได้มา ในบ่องรักษาตัวน่ะอยู่กับสามีสองคนครับ ตอนนั้นก็อยู่กับเขาป้า
เพื่อนใช่
มาตั้งแต่เด้ เงินผู้ใหญ่น่ะ แต่กี้ก็อยู่กับเขาประเทศ นะ บ่จักสิกินแต่ใดดีขนาด
เออ
เอ้ย เฮ้ย
เพื่อมาเล่นน้ำก็แล้วแท้
คักแน่นอน เออ
โอ้
ว่า
แซ่บบ่ อื้อ ก็เอาคำใหญ่แท้
เด้ก็น้องๆเพิ่นนั่ง
สู้
อ่าระวังเปื้อนเด้
โอ้โตน้ำใหญ่ปะโปก บ่ต้องระวังมันเปื้อนแล้วตอนนี้ขนาดนี้เนาะ
เปื้อนแล้ว จะนี่ก็ใส่ถุงไว้ให้เออ
เอานี่นี่
นะ เด้ใส่ถุงไว้ นอนแล้วบ่ได้มาพ้อก็ยังแสบคือเก่าบ่เคยดื้อขึ้นกว่าเก่า
จอมแสบพี่น้อง
แม่น
โอ้โต
เจ้านี่ยังดื้ออยู่บ่นี่ฮะ บ่
อ่า
อ่าเฉย <laughs> รู้สึกว่ามอมแมมแห้งนะครับ
ค่าแขวเพิ่น
แม่น สุดดื้อ
โอ้โอ้
อ๋อ ขอตา
กินดีๆโอ้ย
คนหลายบ่น้องมอสบ่จะไปเตะน่ะ
ก็มีเขาไอ้ขิมแล้วก็พอน้องเดือนแล้วก็เขาโอ้ย แล้ว
เจ็ดแปดคนไปแล้วเนาะฝั่งละสามเนาะ
เออเข้มนะมาอยู่บ้านบ่
แม่น นี่น่ะนะโอ้ยนอนเรากินข้าวอยู่นั่นแล้วก็ขอนอนบ้าน
อยู่นะ
เออเมียก็มาอยู่พี่บ่
แม่น
เออ ไหน ขยม
ก่อนตัวเก่าอันเด้
เอาตกจะนอนบ้าน
นี่นี่นี่ตัวเก่านี่ นี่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  ฮะ
เอากินตัวใหม่นะ
บ่
จะกิน
เออ
อาซิมลองเบิ่งเอา
<laughs>
ฮะ
เอาแซ่บๆหมอ
เซฟเซฟงานนี่เซฟตัวนั้นบ่เซฟกินบ่ เกือบครึ่งใกล้ครึ่งแล้วเนาะบ่เซฟอ่ะ
หมอต้องกินเบิดกูอันจังสิแซ่บหมอ
เออ
ยกโป้แล้วเพิ่นจะยกโป้ได้เพิ่นยกบ่เป็น
ยกบ่เป็นอ่ะยกนะนี่นะนี่นะนี่กำเขากำเขายกขึ้น
เอา
นี่ จึงจึงจึงจังสี่จังสี่
เออ
<laughs>
ลอยนี่จังสี่พอ ยกเออนี่เออเออยังขึ้นยังขึ้นสูง ว่าไหมจัง
เออ
ป้า
เออ
โอ้ย
ปลาตัวอิ่มหรือบ่
แซ่บบ่ แซ่บ อืม มานี่ก็สิได้ขออำลาพระจากลาปะลุง พบก่อนคลิปหน้าฝากกดติดตามช่อง บ่าวต้าเด้อ
แล้วก็ส่องบ่าวแม่นได้เด้อพี่น้อง
มื้อหน้าคันว่างก็สิมาเล่นนำ มีใหม่ปะลุงเอ้ย ช่วงหลังๆนี่ยากแฮง <laughs> สบายดี